อึดอังทังเทนำ แต่ละคนนี่เนาะ ร้อยแปดชีวิต ร้อยแปดปัญหาอีหลี ต่างฝ่ายต่างมีแบบว่าทิฐิในโตเจ้าของเอง แต่ข้อยอยากจะขอร้องหลายๆ เด้อ อีพ่ออีแม่ทั้งหลาย อย่าอยู่สุขสนุกสำบายปานนั้น เจ้ารู้บ่ว่าเงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์ซุข้อยค้นหาอยู่คุมื้อนี่นะ ออกไปเฮ็ดงานตั้งแต่เช้าฮอดแลงกัก บางคนเฮ็ดงานมื้อละ 13 14 ชั่วโมง บ่แม่น 8 ชั่วโมงธรรมดาทุกคน นอนนี่บ่จนตาโกนโจกโลกพู้นน่ะก็มี บ่ได้ธรรมดาเด้ หมอก็ซ่อยบ่ได้ อิหยังก็ซ่อยบ่ได้ นอกเสียจากกำลังใจจากพ่อจากแม่ คนที่คำว่าเป็นพ่อเป็นแม่เฮานี่ อิหยังก็อยู่เหนือเพิ่นก็บ่ได้ ว่าดีก็คือดี ว่าชั่วก็คือชั่ว เอ้า ลูกสิได้ดีบ่ได้ดีก็ส่งมันไปพู้นน่ะ ขุมนรก